คุณผู้ชมคะวันนี้พามาเยี่ยมชมพระนอนทรงเทริดมโนราหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ สำหรับพระนอนทรงเทริดมโนรานะคะ ตั้งอยู่ที่วัดภูเขาทองค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำผุดห่างจากตัวเมืองตรัง ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ สำหรับวัดภูเขาทองนะคะ บอกเลยว่าเป็นวัดเก่าแก่สำคัญคู่เมืองตรัง และเป็นที่ประดิษฐานของพระนอนทรงเทริดมโนราหนึ่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ โบราณสถานของจังหวัดตรังด้วยนะคะ พระนอนองค์นี้สร้างในสมัยอาณาจักรศรีวิชัย ลักษณะเด่นคือพระเศียรสวม และเชื่อกันว่าใครมาอธิษฐานขอสิ่งใด ทั้งโชคลาภบารมี ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ หากประพฤติดี ปฏิบัติดี มักจะได้ตามคำขอค่ะ ตามประวัติเล่าว่าพระนางเลือดขาวมเหสีของเจ้าเมืองพัทลุง ได้ขนทรัพย์สมบัติไปร่วมสร้างพระบรมธาตุเมืองนคร และแวะพักค้างแรมตามถ้ำต่างๆ จนกระทั่งเมื่อมาถึงหน้าถ้ำวัดภูเขาทอง ก็ทราบว่าพระธาตุเมืองนครสร้างเสร็จแล้ว พระนางเลือดขาวที่นำคณะมโนรามารำถวาย จึงตัดสินใจนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดฝังไว้ในถ้ำ แล้วให้คณะมโนราสร้างพระนอนจากโครงไม้และดินเหนียวผสมปูนขาว ปิดปากถ้ำไว้ค่ะ โดยออกแบบให้พระเศียรสวมเสิร์ชมโนรา เพื่อแสดงถึงฝีมือเชิงช่างของมโนราค่ะ หากวันหยุดนี้ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหน ก็อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดตรังนะคะ แวะมากราบสักการะขอพรพระนอนทรงเทริดมโนรา แห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ได้เที่ยวแล้วก็ได้อิ่มบุญ อิ่มสุขกลับบ้านไปด้วยเลยค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นจุดที่ใครมาแล้วก็ต้องแวะมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมค่ะ พร้อมกับต้องตะลึงกับความมหัศจรรย์คือหินย้อยที่มีรูปร่างคล้ายเจ้าแม่กวนอิมอีกด้วยค่ะ